สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเพจไทยนิวครับวันนี้อัปเดตดวงนะครับสี่ราศีนะครับกันตุลพิจิกธนูนะครับสี่ราศีนี้ในเดือนมิถุนายนนะครับดวงเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวฟังกันครับราศีกันนะครับดาวประจำตัวโคจรเด่นในเรือนการงานครับเรื่องงานเป็นเรื่องที่ยืนหนึ่งในเดือนนี้นะครับรวมไปถึงนะครับดาวอังคารนะครับจะย้ายในวันที่หกนะครับมิถุนายนนะครับอังคารจะย้ายเข้าไปในตำแหน่งเรือนวินาศครับคนเกิดราศีกันในช่วงนี้ถ้าหากมีเกณฑ์เดินทางก็ต้องระมัดระวังนะครับการสื่อสารการเจรจานะครับในช่วงหลังวันที่หกไปแล้วเนี่ยต้องรอบคอบให้ดีเป็นพิเศษนะครับรวมไปถึงเรื่องการเงินครับดาวศุกร์โคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนมรณะตลอดทั้งเดือนนะครับดาวศุกร์คือเรือนการเงินครับส่งผลทำให้คนเกิดราศีกันหลายคนนะครับมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายเยอะนะครับแล้วก็การบริหารจัดการการเงินในช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยเป็นไปตามที่คาดคิดเท่าไหร่ก็ต้องวางแผนกันดีๆครับราศีถัดไปราศีตุลนะครับคนที่เกิดราศีตุลในเดือนนี้นะครับมีความโดดเด่นจากดาวประจำจำตัวนะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งราศีเมษนะครับทำให้ชาวราศีตุลนะครับมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องความฮอตเรื่องเรื่องของคู่ครองนะครับคนเข้าหามากขึ้นนะครับเรื่องการงานมีความโดดเด่นดีนะครับมีโอกาสได้งานใหญ่ๆนะครับรวมไปถึงหลังวันที่หกนะครับมีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของการได้เงินก้อนครับเพราะว่าดาวอังคารโคจรย้ายเข้าเรือนลาภะนะครับดาวอังคารคือเรื่องของการเงินชาวราศีตุลครับหลังวันที่หกมิถุนายนเป็นต้นไปจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้นครับราศีพิจิกนะครับกับเกณฑ์การความสำเร็จในเรื่องของโอกาสทางการงานครับเพราะในเดือนนี้นะครับดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าเรือนการงานนะครับหลังจากวันที่หกมิถุนายนนะครับชาวราศีพิจิกเรื่องงานมีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการเงินชาวราศีพิจิกตลอดทั้งปียังต้องรอบคอบครับเพราะดาวการเงินโคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนมรณะตลอดนะครับดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนนี้นะครับไปจนถึงเดือนตุลาคมนะครับตุลาคมนี้นะครับมีโอกาสถึงจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามารอบหนึ่งแล้วก็หลังจากตุลาก็จะเกณฑ์ดาวพฤหัสเดินถอยหลังอีกทีหนึ่งนะครับก็ต้องระมัดระวังรอบคอบเรื่องรายจ่ายอีกรอบครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศทำงานที่ต้องอาศัยในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับการบริหารนะครับในปีนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นคุณมีโอกาสที่จะได้บริหารการลงทุนใหม่ๆรวมไปถึงเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยจะสำเร็จดีเกินคาดครับราศีถัดไปคือราศีธนูครับคนที่เกิดราศีธนูดาวพฤหัสนะครับโคจรเข้าทับเรือนปัตตนินะครับแล้วก็ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับโคจรมาทับในตำแหน่งเรือนปัตตนิด้วยเช่นกันนะครับเรือนปัตตนิทางโหราศาสตร์นะครับแทนด้วยเกี่ยวกับเรื่องของคนเรื่องคู่เรื่องเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับคนอื่นในเดือนนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการที่จะมี partner หุ้นส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าคู่ครองนะครับก็จะนำข่าวดีมาให้นะครับมีความรักที่ดีนะครับรวมไปถึงมีโอกาสดีจากคู่ครองนะครับใครที่มีปัญหานะครับหรือว่า มีเรื่องเครียดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มคลี่คลายนะครับและทิศทางในเรื่องของเกณฑ์ความรักเนี่ยจะดียิ่งขึ้นนะครับก็ส่งผลดีกับชาวธนูในเดือนนี้เช่นกันครับจบแล้วนะครับกับคำทำนายทั้งสี่ราศีนะครับแต่ละท่านอยู่ราศีไหนนะครับคอมเมนต์บอกหมอไว้เลยนะครับว่าทุกท่านเนี่ยคาดหวังเรื่องอะไรรุ้นสิ่งไหนนะครับฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์ด้วยนะครับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและมีข่าวดีในเรื่องการงานการเงินเร็วๆนี้ครับ